ครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่องชาปัญญาฟาร์มชาแนลนะครับ ช่องวิถีของคนเลี้ยงงัวนะครับ ที่เห็นผ่านตาไปครับพี่น้องหกบ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ว่าสิให้รถไถเพิ่นมา เกตแล้วก็ไถดินเตรียมไว้ปลูกแพงโกลาจักแปลงนะครับ คือ หามีฝนมาเฮาสิได้ตัดท่อนพันธุ์มาเหยียบใส่ตมเลยนะครับ แม่นยางคันแม่นยางฝนบ่มา ก็ให้มันแปลนซะเนาะครับให้มันแปลนซะมันหกคักโพดนะครับ มันหกคักโพด แพงโกลาเฮาไถปลูกก็ บ่มีน้ำนะครับบ่มีน้ำบริหารจัดการนะครับก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเลยนะครับ แต่ เป้าหลักๆแม่นแพงโกลายังสิบ่ทันได้งามในปีนี้ปีหน้านะครับ แต่ก็ขอให้เขาได้ขึ้นคุ้มดินไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ไถมันก็สิเป็นสภาพจังซี่แหละครับคันเฮาบ่ได้ไถแล้วปลูกแพงโกลาไว้ มันก็สิเป็นหกๆเทิงวัชพืชเทิงหญ้าธรรมชาติปนนะครับ แต่ส่วนใหญ่นี่วัชพืชหลายครับแห่ง ผ่านตาไปว่าหั่นนี่มีแต่ดงแนวเดียวเลยครับ ดงไม้ยาลาบครับ จักมาจังไดครับ หลายคักหลายแน่นะครับ แล้วก็ ถ้า เฮาได้เตรียมไว้แต่ปีนี้นะครับ5 ปีหน้าฝนแล้งนะครับ มันปลูกบ่ได้5 ปีนี้ฝนก็ยังพอมีอยู่นะครับซึ่งแม้นถึงสิเป็นเอลนิโยมานะครับ แต่ฝนก็ยังพอมีตกอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ มีหนักมีเบา เพราะฉะนั้นก็ สิได้ไถ เคลียร์ให้มันแปลนหูแปลนตานะครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาอีกก็สิค่อยๆขยับขยายลงไปให้มัน เต็มแปลงนะครับให้เต็มพื้นที่นะครับ เพื่อในอนาคตนะครับ อาจสิได้เป็นแปลงหญ้าของชุมชนได้นะครับ เพราะว่าคันแม่นมันติดเบิดมันงามเบิดเนี่ยเฮาตัดบ่ทันสำหรับงัวเฮาตอนนี้นะครับก็สิได้แบ่งปันให้ชุมชนนำนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้ก็รอรถไถนะครับก็แจ้งเพิ่นแล้วล่ะเพิ่นก็ว่ากินข้าวจะข้าวก่อนนะครับ ทิดพงษ์เทพบุตรชาวดินนะครับ เราก็ว่างมาไถให้มื้อนี้นะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวรอรถไถครับผม ครับกะ รถไถเสี่ยพงษ์ก็มาฮอดแล้วนะครับกะอยากให้เสี่ยพงษ์ฝาก Facebook เจ้าของจักหน่อยนะครับ
ครับ Facebook ก็เทพบุตรซาวดินครับ อันรับขุดสระถมที ปรับหน้า ถมดิน กะ ฝากติดตาม Facebook นะครับเทพบุตรซาวดินครับเบอร์โทร 0922918830 ครับ
รับงานทั่วประเทศบ่ติดพงษ์
แถวเราบ่ครับแถวละแวกเมืองพ้น
เมืองพ้น
สองห้องแวงน้อย
สองห้องแว้งน้อย
แวงใหญ่นี่แหละครับ
แว้งใหญ่ประไทย
ปะไทย
ครับผมขันผู้ใดสนใจกะติดต่อ ได้ที่เบอร์โทรนะครับหรือสิเข้าไปแอดเพื่อน สอบถามทาง Facebook นะครับเทพบุตรชาวดินนะครับ
เฟซบุ๊กครับ
เป็นยังไงหน้างานมื้อนี้
หน้างานก็ ยากแน่ครับผมจริงๆ
<laughs> ขันผู้อื่นเพิ่นบ่มาเฮ็ดไห้ครับ <laughs> ขันผู้อื่นเพิ่นบ่มาเฮ็ดไห้ครับ หลายเจ้าแล้วนะครับรถไถ
ไอ้บ่เข้าเลยเหรอครับเนี่ย
บ้าน <laughs> รถไถบ้านเฮาหาคัน เหลือคันเดียวนี่แหละครับรถไถบ้านข้างเคียงหาหกคันนะครับรถไถฟอร์ดใหญ่ก็ยังบ่กล้าลุยนะครับ อันนี้ใส่ ยันมาน้อยนะครับอันนี้จักแรงพี่พงษ์
51แรงครับ
51แรงนะครับแต่ลุยได้ดีนะครับลุยให้เรียบร้อยมาแปลงนึงแล้วนะครับ มื้อนี้กะสิฮอด ต้นกรุง
ต้นกู
แม่นฮอดต้นกรุงต้นศาสตร์กะสิคือเก่าครับกะสิเฮ็ด
ล็อกลงไปนี่ก็
แม่นเฮ็ดล็อกลงไปนี่คือเก่าครับ เอาครับพี่น้องเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับมื้อนี้ยกให้ นกนาทีให้จิตพงษ์เทพบุตรชาวดินดำเนินการผู้เดียวครับ แอดมินกับสิกินบักโม่ถ่าแล้วครับได้บักโม่มาด้วยหนึ่งนะครับไปครับ ครับพี่น้อง กลับมานั่งให้กำลังใจเพิ่นนะครับ ก็ถือว่า แปลงนี้สิง่ายกว่า แปลงที่ผ่านมานะครับ ดินเนี่ยสิมีความชุ่มชื้นหลายกว่า แต่ก็สิบ่ได้เป็นดินแก่นหัวผีนะครับ แต่ก็บ่แน่ครับเดี๋ยวไถขึ้นมาก็สิเป็นอาจสิเป็นดินแก่นโคโลก็ได้คือเก่านะครับ แต่ก็คิดว่า แปลงนี้คันฝนตกเฮาเตรียมดินไว้มื้อนี้คันฝนตก มื้อแลงหรือฝนตกมื้ออื่นเฮาสิตัดท่อนพันธุ์มายำใส่เลยนะครับ แต่มื้อสิบ่ขุดหลุมแล้วครับเมื่อยครับขุดหลุมครับ เมื่อยแฮง ครับ อันนี้เฮาก็เตรียมการเพื่ออนาคตนะครับ ถือว่าเป็นเฮาเตรียมการเพื่ออนาคตเมื่อ คอกงัวเฮามันขยายนะครับ ตอนนี้เฮามีแค่13ตัวนะครับ แต่ถ้า เฮาบางส่วนเฮาอาจสิ ปรับเปลี่ยนนะครับ เฮาอาจสิปรับเปลี่ยนเพราะว่าเลือดร้อยมันขายยากเฮาอาจสิปรับเปลี่ยนมาเลี้ยงงัวเนื้อก็ได้เลี้ยงงัวขุนก็ได้นะครับ เพราะว่าเฮาสิ อาจสิมาเฮาตั้งเตรียมไว้เฮาสิมาเฮ็ดคอกอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงฝั่งด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็แปลงหญ้าเฮาสิได้3แปลงเฮาก็สิตีหัวยาวนะครับตีหัวยาวรอบแปลงหญ้ามาฮอดพี่นะครับ แล้วก็เหลือด้านข้างกับด้านหลังเนี่ยไว้ให้งัวเดินนะครับไว้ให้งัวเดิน แล้วก็หญ้าเฮาก็สิได้ตัดให้งัวนะครับนี่รวมกันก็สิประมาณ5ไร่นะครับไร่ไอ้กระบน2ไร่2แปลงนี่ก็ประมาณอย่างละไร่ครึ่งนะครับ แล้วก็ทางพูนครับมองเฮา ถมดินไว้สูงๆกว่าหมู่นะครับมองเฮาถมดินไว้สูงๆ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 กว่าหมู่ครับอันนั้นเฮาสิเฮ็ดคาเฟ่นะครับ เราจะทำคาเฟ่นะครับบ่ได้เฮ็ดอเมซอนนะครับเฮ็ดอเมซง เฮ็ดร้านน้อยๆติดแอร์เฮ็ดเทิบออกมาไว้คนมานั่งกินกาแฟครับอเมซงครับซองละ5 บาทเนี่ยแหละครับอเมซงมาจิบกาแฟนั่งเบิ่งแปลงหญ้านั่งเบิ่งงัวนะครับก็สิเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆครับนะครับก็เป็นการที่เฮาเตรียมการไว้นะครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำไว้ก่อนนะครับเฮาสิมา เฮาบ่ได้มีเงิน ถุงเงินถังนะครับเฮาค่อยๆเตรียมไป ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับเฮาบ่ได้มีเงินก่อนมาลงทุนมาตุ๊บเลยเฮ็ดให้เสกเนรมิตให้มันได้ดังใจภายใน เดือนเดียวภายในปีเดียวเลยบ่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมค่อยๆเตรียมไปนะครับ แต่ก็เป็นการวางแผนไว้นะครับก็เป็นกำลังใจให้ชาปัญญาฟาร์มได้เลยครับพี่น้องครับ เพราะว่า เมกะโปรเจกต์นะครับ กับเมกะโปรเจกต์ แบบ บ้านนอกบ้านๆเฮานี่แหละครับ แต่กะ ความฝันนะครับ ถ้าเฮามีแต่คันเฮามีแต่ความฝันเฮาบ่ลงมือเฮ็ดบ่มีทางสำเร็จครับ อันนี้ก็ค่อยๆเฮ็ดไปครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสิ เห็นผลจักมื้อหนึ่งครับถึงแม้นบ่เห็นผลก็ได้ลงมือทำครับบ่ได้เสียใจครับพี่น้องครับ ครับ ก็ เรียบร้อยครับ เตรียมดินไว้รอฝนนะครับ แต่มื้อนี้บ่คือดอก เดี๋ยวเบิ่ง <laughs> 70%ของพื้นที่ครับ แต่แห่ง 30%อยู่นี่มันบ่ตกนะครับ มันเหลือ 30%ที่เหลือนะครับ ก็รอฝนคือเก่าครับคันฝนมาเฮาก็สิตัดท่อนพันธุ์มาเหยียบนะครับ ครับมื้อนี้ก็ ต้องขอ พ่อพี่น้องซ้ำนี่นะครับ ก็ พามาเบิ่งนะครับว่าเฮาเตรียมแปลงหญ้าปลูกโดยที่ ไม่มีระบบจัดการน้ำรอน้ำฝนเนี่ยเฮาเฮ็ดจังใดนะครับชาปัญญาฟาร์มนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใน EP ต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อครับเพราะคันบ่กดกระดิ่งมันสิบ่แจ้งเตือนนะครับบางที่ครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปพร้อมกับทิศพงษ์เทพบุตรชาวดินนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
ครับ